Congratulations ค่ะ
ขอให้พี่ๆนะคะ เข้ามหาวิทยาลัยที่พี่อยากเข้าได้ค่ะ
แล้วก็มีความสุขกับชีวิตในมหาวิทยาลัยนะคะ
ก็ congrats นะคะพี่พี่ม.6 ขอให้ชีวิตมหาลัยต่อจากนี้ เป็นปีที่happy แล้วก็ขอให้เจอสังคมดีๆเพื่อนดีๆนะคะ
ก็ชีวิตม.6 ก็ยากมากเลย เพราะว่าพี่ๆอาจจะต้องเรียนหนัก แล้วก็มีเตรียมตัวสอบอีกแต่พี่ๆก็ผ่านกลับมาได้แล้วก็สุดยอดเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆผมอู๋ครับ
แพลวค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะมาแสดงความยินดีกับพี่ๆปี 62 ด้วยนะครับ ที่กำลังจะจบม.6 แล้วก็ขอให้พี่ๆโชคดีแล้วก็happy กับชีวิตมหาลัยครับ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมา 2 ปี และขอโทษสำหรับบางเรื่องที่เราอาจจะทำผิดพลาด และหวังว่าพี่ๆจะกลับมาเยี่ยมกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ยังไงหนูก็ขอแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ม.6 ทุกๆคนเลยนะคะ ที่จบม.ปลายแล้ว แล้วก็ขอให้พี่รุ่นพี่มีความสุขโชคดีในทุกๆเส้นทางที่พี่ๆเลือกกันนะคะ
ค่ะ ก็ขอให้รุ่นพี่ที่จบม.6 ทุกคนได้คณะตามที่หวังไว้แล้วก็สอบให้ได้คะแนนเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็แสดงความยินดีด้วยที่รุ่นพี่ม.6 เรียนจบกันแล้วนะคะ เย้
ก็ขอให้ใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยให้สนุกนะคะ
ก็ขอให้รุ่นพี่ทุกคนสอบติดในคณะที่ตัวเองหวังนะคะ ได้คะแนนเยอะๆเลยค่ะ
ขอให้ไม่ปวดหลังค่ะ
เก้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็ก่อนอื่นนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะคะ ในที่สุดก็จบแล้วเนาะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่ารักนะคะแล้วก็ตักเตือนได้นะคะ อาจารย์ยังจำวันที่ทุกคนมาสอบกันได้อยู่เลยนะคะ ก็เวลา 3 ปีมันผ่านไปเร็วมากๆเลยเนาะเหมือนเพิ่งผ่านไปไม่นานนี้เองนะคะ แล้วก็มีหลายคนที่โกอินเตอร์ไปเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ดูคลิปนี้หรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะอ่ะก็ขอบคุณก่อนละกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการเป็นนักเรียนที่น่ารักเสมอมานะคะ ตลอด 3 ปีนะคะ แล้วก็ต่อไปจากเนี้ยก็จะโตเป็นผู้ใหญ่กันอีกขั้นหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเลือกเส้นทางเดินของตัวเองนะคะ ที่ตัวเองชอบที่ตัวเองถนัดนะคะ อย่าไปตามใครนะคะ อย่าเลือกตามใคร เพราะว่าอาจารย์ก็คิดว่า ถ้าสมมุติว่าหนูชอบอะไรจริงๆเนี่ยหนูก็จะไม่หมด passion ในความพยายามกับมัน ถึงแม้จะเจอปัญหาอะไรหนูก็จะผ่านไปได้เพราะหนูชอบนะคะ หนูจะมี passion ในความพยายามเสมอ นะคะ แล้วก็มีสตินะคะ ในทุกๆด้านในทุกๆเรื่องนะคะ โตแล้วนะคะ เวลาที่ จะเจออะไรนะคะ จะทำอะไรก็คิดเยอะๆนะคะ คิดถึงคนรอบข้างนะคะ คิดถึงพ่อแม่เยอะๆนะคะ คิดว่าเขาจะเสียใจไหมนะคะ หรือว่าทำอะไรแล้วใครจะเดือดร้อนหรือเปล่านะคะ ก็เป็นห่วงอยู่นิดหน่อยนะคะ บางคนเท่านั้นนะคะ ก็ ส่วนที่เหลืออาจารย์คิดว่าแบบ ได้แล้วแหละ ได้แล้วแหละนะคะ พร้อมที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ก็คิดเยอะๆแล้วกันนะคะ ถ้าอะไรที่ คิดว่ามัน จะ กระทบกับคนอื่นนะคะ จะทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลี่ยงๆไปนะคะ แต่ว่าถ้าอะไรที่มันไม่กระทบใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ และเป็นสิ่งที่ดีก็ทำเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจริงๆเนี่ย3ปีเนี่ยเนาะ2ปีที่ผ่านมาเราน่าจะได้ทำกิจกรรมอะไรที่มันเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์เนาะมันก็ทำให้เราทำอะไรได้ไม่มากนักใช่ไหมคะ ก็หวังว่า มันจะเป็น ช่วงเวลาที่นักเรียนจะได้พักผ่อนแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นการพักผ่อนนะคะ เพราะว่าโตไปก็ไม่ค่อยได้นอนนะคะ โตไปผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยได้นอนแหละนะคะ ก็ช่วงนี้ก็พักผ่อนตุนไว้เยอะๆหน่อยนะคะ แล้วก็หวังว่านะคะ การเป็นนักเรียนวิชาเอกภาษาญี่ปุ่น 3 ปีที่นี่จะทำให้นักเรียนแข็งแกร่งนะคะ เจอกับภาษาญี่ปุ่นที่ยากมาแล้วเนี่ย ก็หวังว่านักเรียนจะแข็งแกร่งขึ้น มีสติขึ้นนะคะ คิดอะไรได้ซับซ้อนมากขึ้นจากแบบหลักภาษาเนาะนะคะ แล้วก็ หวังว่าจะเป็นประสบการณ์ แล้วก็ความทรงจำที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ มันก็จะเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับอาจารย์เช่นกันนะคะ ก็โชคดีนะคะ มีอะไรก็คุยมาถามมาได้ตลอดนะคะ ยังเป็นนักเรียนอาจารย์กันอยู่ตลอดไปนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ
โอเค สวัสดีทุกคนนะ อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่พวกเราก็จบม.6 แล้วเนาะ พวกเราก็กำลังจะก้าวสู่ความเป็นผู้ใหญ่ไปอีกขั้นหนึ่งก็ คือการเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะ ก็ ค่อนข้างใจหาย เพราะว่าอาจารย์ก็อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่ม.4 เนาะ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงความเติบโตของพวกเรามาตั้งแต่แรก นะ ก็ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ยินดีกับคนที่ได้มหาวิทยาลัยแล้ว ส่วนคนที่ตอนนี้กำลังรออยู่ อาจารย์ก็ขอให้เราแบบ สมหวังเนาะ ให้เข้าคณะแล้วก็มหาวิทยาลัยที่ตัวเองต้องการได้นะครับ แล้วก็ต่อไปนี้ก็ใช้ชีวิตด้วยความมีสติเนาะระมัดระวังตัวเอง แล้วก็เวลาจะทำอะไรก็คิดเยอะๆนิดนึงเนาะใช้วิจารณญาณเยอะขึ้นหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะก็เวลาทำอะไรต้องมีสตินะครับ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ อันนี้สำคัญเนาะทำอะไรก็คิดว่าทำอันนี้แล้วมันดีกับตัวเองไหมนะผลมันแบบว่าจะทำให้เราลำบากทีหลังหรือเปล่า อันเนี้ยก็ฝากไว้สำหรับพวกเราละกันว่าทำอะไรก็คิดๆกันเยอะๆนิดนึงเนาะแล้วก็จริงๆอาจารย์ขอชมพวกเราเนาะตลอด 3 ปีที่ผ่านมาพวกเราทุกคนก็พยายามกันเต็มที่ในเอกญี่ปุ่นนะอาจารย์ขอชื่นชมมากๆ ก็ได้เห็นความพยายามนะ ถึงแม้ว่าบางคนตอนนี้อาจจะไม่ชอบภาษาญี่ปุ่นแล้ว แต่ว่าก็พยายามนะฝืนกันมาจนจบได้ ก็ชื่นชมจริงๆเนาะพวกเราก็เก่งมากนะครับ อาจารย์ก็หวังว่าพวกเราจะนะประสบความสำเร็จในชีวิตเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็อย่าทิ้งภาษาญี่ปุ่นซะทีเดียวนะครับ ยังไงมันก็เป็น skill ติดตัวเนาะถ้าแบบว่าใช้ได้เก็บไว้ได้อาจารย์ก็อยากให้พวกเราแบบรักษาไว้นะครับ อุตส่าห์เรียนมาต้อง3 ปีเนาะถึงมันจะแบบได้ไม่หมดหรือว่าแบบยังผิดอะไรก็เก็บไว้ดีกว่านะ เป็นเขาเรียกว่าความรู้เพิ่มเติมของเราเป็นแบบสิ่งที่ประดับหัวนะประดับตัวเราไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วกัน แล้วก็ว่างๆก็อย่าลืมแบบมาเล่าสู่กันฟังนะว่าแบบชีวิตเป็นยังไง อย่างเงี้ยนะครับอ่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบายมีความสุขมากๆนะ
皆さん、卒業おめでとうございます。私が初めて皆さんに会ったのは3年前のサマーコースでした。ひらがなを教えましたが、一生懸命頑張る学生、あまり勉強しない学生、元気な学生、静かな学生、寝ている学生、漫画を読んでいる学生、いろいろな学生がいました。男の学生たちは授業が終わったら元気になって私と話したり、日本の歌を歌ったりしました。1年生の日本語は簡単でしたね。でも2年生になって漢字も文法も難しくなりました。それにコロナウイルスで学校へ行けなくなって、うちで一人で勉強しなければならなくなりました。
3年生も初めから最後までオンラインでとても大変でしたね。それでも皆さんは本当によく頑張りました。そして日本語がとても上手になりました。よく話せるようになった学生、難しい漢字をたくさん覚えた学生、日本の歌が歌えるようになった学生、私の日本語がわかるようになった学生、一人一人違いますが、みんな日本語がとても上手になりました。私は皆さんと一緒に勉強できて本当に良かったです。今、さようならを言うのは寂しいので言いません。皆さん、また学校で会いましょう。これからも元気で楽しい大学生活を送ってください。そしてクラスの友達や先生のことを忘れないでください。幸せな時間をどうもありがとうございました。じゃあ、また会いましょう。